ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
และส่งสัญญาณครับ โตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนมวลพี่น้อง ผู้ใจจอน้อใจเจอ ติดตามบนิทานหา บอนมา ความเข้ม นิทานดีเต็มร้อย แฟนเก่าไม่รอคอย ให้หมุนคืนมาทางเก่า เป็นยังว่างเปล่า ไปเอาทานที่เติมขึ้นมา ตั้งว่านางเฮีย พี่น้องรอถ้ารับเรื่องเปิดเครื่องรับมา ลูกหลานมา คือเดิม แม่นบ่ลืมแฟนน้อง แอวน้ำหอมจะนวลปุ่น น้องไอศูนย์กุดินกี เขตเมืองเลยอาลี อำเภอผือกะจือใด ไปพุ่นสวนบ่ลืม แอวพี่ไม้ จะสวนปือ เหตุต่อ กิโลสู่เลย ทางนาดูสารคาม อยากเอ่ยถามว่านาแลง แอววันแมงเมืองพ้นพี่ เมืองมันจากพี่ ตัวน้องเคยได้ผ่าน ศรัทธา พ่อ ศรัทธาแม่ผู้ทำทาน ชาวลวน ยังจือได้ ทางไปพุ่นส่วนบ่ลืม พี่น้องเอ๋
ปาดขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับพี่น้อง นี่คือคุณย่าน้องคอปเตอร์
ค่ะ
ครับพี่น้อง หลายๆคนบ่ฮู้จักแน่เพิ่นเป็นหมอลำได้พี่น้องมื้อนี้ก็เลย โอ้ให้คุณย่ามาโชว์ความสามารถก่อนหน้าสันดอกครับโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ พี่น้องทางบ้าน ขอมาชมไลฟ์สดกันแล้วตอนนี้ ใครที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ส่งกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิคครับ ตอนนี้ทางบ้านน่าจะพร้อมแล้ว แต่บอกเลยว่าค่ำคืนนี้งานโชว์ของเราเยอะมาก ซ้อมกันตั้งแต่เมื่อคืน ซ้อมทั้งวันทั้งคืนครับ ดีใจแล้วครับพี่น้องมือนี้เดี๋ยวให้อ่าสมาชิกโตเกียวมิวสิคทักทายพี่น้องด้านหน้าเวทีและก็พี่น้องทางบ้านทั่วโลกครับ
ครับ สวัสดีครับครูชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลโตเกียวมิวสิคค่ะ สวัสดีครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีครับ มหาปอนโตเกียวมิวสิคครับ
ที่มาสิบ้านน้องมาหาปอนที่เขา
น้องปังปอน
น้องปังปอน อ่ะคุณย่ารายงานโตครับ
สวัสดีค่ะ แม่จินดาค่ะ ยาของน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคค่ะ
เอาไม้ลูกเอาไม้ลูก เจอผีกำลังนอนความโปกความหยัง
สวัสดีครับผมน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคครับมาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่า
ไม่ไม่เราเรียนมุกดูดูดิ
เล่นมุกนี้ดีบ้านนี่
มาอยู่
สวัสดีค่ะพี่โอโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีครับน้องก้องวายุโตเกียวมิวสิคนะครับ
น้องก้องว่าอายุ
แมนครับ
นี่บอกคนนี้บอก
แมนครับคนนี้
คนนี้ตีร้องเพลงหยังก่อนเจ้าของงานเพลงหยัง
อยากได้ยินคำว่าขอโทษ
โอ้ยเซมเปิลแน่ เซมเปิลแน่เซมเปิลแน่
อยากฟังอยู่เลย
จะเป็นงานออกให้เพลงนี้ก็ได้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่ชมทางบ้านนะฮะอ่ะ สัก
นิดนึง
ท่อนนะฮะ
โปรโมทเพลงนิดนึง
เอาท่อนฮุบเลยไหมฮะ
ได้ครับ จัดเลยครับ
ป้าดคือมวนแต่สูง
เอา
ที่
ลองอยู่
เจ้าผิดเจ้าบ่ขอโทษ อายโกรธเจ้าบ่เคยอ่อย คนเด้อครับบ่แม่นลดอ้อยพอสิได้คอยบรรทุกความเจ็บ อดทนจนฮอดมือนี้ก็ย้อนว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว แต่มือนี้อายเบิดทางเกี่ยว ขอบินเดียวกับหัวใจหา
โอ้
ร้องได้อารมณ์
สุดยอดอย่าให้อย่าให้
บ่ให้ให้เฮ็ดหยัง
อย่าให้อย่าให้
บ่ให้ดอกกายแล้ว
โอ้กายแล้วบ่
มันก็เสริมดีดีนะบางอันนี้ก็ได้
จักแล้วเนาะเพื่อให้เพลงมันได้อารมณ์
เอาไปลงศูนย์แบบลักพังวางสามหมอกับคุณย่าน้องคอปเตอร์ครับจานวันัตี
คร บ หึ
เพื่อนเล่นมุกดีดีในบ้านนี่โตเกียวมิวสิกนี่
เฮาเฮานัดกันอยู่บ่นี่
เออ บอกเพื่อนเล่นมุกเสื้อ เชิญบอ
และจึงว่าเปิดผา จังว่าเปิดผากังเป็นตาฟางวังสามหมอ
ปาลูกพ่อแม่
ละอายรอรอยามแลง น้องยังบุญผู้รุน สร้างบ่สมคำเบาให้นอชายผู้รูปหล่อ ฟังสามหมอสองเฮาก็ยามน้ำบ่ยามคำแม่นบ่มี ลาเคยถูหลังให้พี่ เคยถูหลังให้พี่สมเหมือนมันจมหาย สองเฮายังเดิมหา อยู่บ้านวัง สามหอ ปู หรือพอคุณโดนแค่กินแล้วบ่ เงียบอิน เอินหาพี่จนเฮิงตะวันคำคอย บ่ลอยคืน โอ้ให้เห็น วางสมอที่เราเคยกอดกันกับแท่นนา เคยอาบน้ำตาน้ำกันแต่มันเมื่อวันไม่ลืม นานแต่พี่ยังมีแฟนเป็นหนุ่มที่จำหนุ่มวังสมอยังหายังรอวันที่มาขอมาของเป็นแฟน ยังไม่ตายขอให้พี่ชายอยู่วังสมอ ยามที่ยังเฝ้ารอหรือว่าตั้งใจแค่พี่ ยามรักพี่ก็มีพี่ไว้จะได้ก็ตามให้มา อาบน้ำในวังสมอนะรอ
มาเด้อพี่น้องเด้อเขาหุ้มบัดนี้ยังทันเด้อ
หาน้องหาน้องฟังของเดือนไกลสิเฮิงพอดีระเพิงหายหน้าแหงข่าวว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านข่าวว่าเจ้าไปอยู่ใช่บ้านมีหาการบ่มาเยือนจดหมายมาคอยกันว่าบางบาลาจะไม่กระดองนักไก่เอ๋ยส่งหลักแสดงเย็นเย็นยังไปนั่งมาอยู่ฟังสมองฟังบ่เลยเคยเกี่ยวคอแต่บัดนี้ไม่มีแม่เงาน้องอยากว่าเขายังสเอาแต่เธอสบู่ไม่มีเจ้าชู้แล้วก็มาตายเสียดายมันยา
เชิญเชิญ สวัสดีพี่น้องสองหมื่นกว่าท่านทางบ้านเด้อ
และเป็นอดีตมาพอกันจำฟังและปากฟังพี่น้องจำฟังและปากฟังพี่น้องสายตามองจะกินเอาเบิ่งมองสกินจำตาติงยังฟังหาลืมว่าไปยังระสิบละปะโคละปะโลละยังบ่หักละปะโลละยังบ่หักมันบ่ที่บ่ละกระดองกันละบาเป็นหักหลายมาพังละจ้า
ลักสลายดอกไม้บางลานครับ
งานดอกไม้บังเอิญเราเคยเจอกันว่าสัมภารักนะ ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้อง ต่างมามองตา อยู่บ่ลำสาวลาวทอดสาวให้กลาง ที่ทุกวัน ที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เป็นที่มา กับพัญญาลูกนี่
ฟอนเด้อนะฮะเด้อ
น้ำแต่แต่ถึงนี้ไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักที่รักกลัวเมียน้อยใจ ที่สัญญาทำไม ไม่แน่ใจก็เด้งนอบนใจก็เด้งนอ เสียงยังกันดวงเสียงฟังกันดวงมาลุกมาบนละบ่พออีพีกับตัวเก๋กับพี่คนเฮาเห็นแล้วเห็นโปรแต่บ่มองถึงสิไม่มีแค่ปักเกลือดักให้วันชื่นนักปังแห่งหัวใจหัวเพิงไม่ให้เพิงฟังแก่ว่า ไอ้เมืองเลย เห็นกับดักแทนเออกับแฟนหลายคู่ เขาก็ชมเมียงูอยู่รถไต่ทาง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เอามาอยากได้แฟนมา
โอ้ยอยากได้แฟนมาพ่วงได้เนาะ
ไปรักไม่มา ไม่จีบ เพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี ก็ให้อายเพชรเสีย ก็ให้อายเพชรเสีย มาลุงปากน้องสาดองน้องก็บอกสิไอ้น้องมา ปีหน้ายังจะมา กันให้น้องกินไปวัน ของให้น้องกินไปวันจะไว้ให้ก็ตั้งแต่นางก็ชมกำแพงก็แขนน้อง ก็แขนน้อง เออเออเออ เออ เออละนะ
มามาสุดยอดเจ็บปอดอีก
นี่ล่ะเพชรเม็ดงาม ของแท้
เสียงน้อยฝาลิ
สู้
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ